สำราญนามสกุลร่าเริงชีวิตบันเทิงร่าเริงสำราญอารมณ์เป็นสุขไร้ทุกข์มานานดังดอกไม้บานสำราญร่าเริงสนุกเถิดเทิงอยู่ไปวัน วัน
อ๋อ บะสำลาน
เนี่ย
เมืองมันบะโสมจื้อบ่เฮ้ยอยู่ที่ไหนงมอยู่หันน่ะป้อบะล่าเลิงกับเปิ้นยังบ่เอวบ้านหันบ้านนี่เหี่ยพ้องไปโป๊ปะหมู่เจ้าบ้านกา
ไปเอวไหนอ่ะ
โอ้ไปว่าอันถ้าออกไปเอวนะ
บ่ฮู้ติ
ปะใส่ไผ่นะฮื้อยิ้มใส่เปิ้นไข้หัวใส่เปิ้น
เอาอันบ่
เออไปเตอะร้านเหยมันจะได้ปันเกยเปิ้นไหม
สำราญเป็นคนอ่อนโลกเรื่องทุกข์เรื่องโศกบ่เกยหูบ่เกยหัน ชีวิตอดีตผ่านมาเหมือนกบในกะลาเวลาผ่านพันอยู่ไปวันวันสำราญร่าเริง
อุ้ยเขาจะอยู่ต้อยไผ่ แต่คืนก็กินมะขามคั่วด้วยกันอยู่ แจ้งมาอุ้ยก็มาตายกระด้างหนาว มากะมาถึงผืนเอาห่มก็ยังมาตายอยู่
โอ้ผ้าถึงผืนก่อน โอ้ยวอนว่าเทว่าดีเนาะไหนๆเปิดก็ตายไปแล้วจะไปมาเมาให้เมาห้องเตอขอตั้งสติส
เจ้า
อันนี้
ตังเนอะ
โอ้
อาจจะอยู่ต้อยไผ่
อยู่นี่จะหลายอาจจะไข้หัวใช่ไหม
โอ้ก่อยเกิดก่อยสร้างจัดงานอย่าง
ไผ่มาเลี้ยงเงา
อันนี้เป็นอย่างอันนี้
เฮือเปิ้นแล้วก่อยว่ากันโอ้มาเป็นไอ้อย่างมาไข้หัวอยู่อย่างเนี้ย
โอ้เป็นอย่างอ่ะไผ่อย่างอ่ะ
โอ้ก็ปั้นตายเนี่ยบะหันกะอุ้ยวอนมันตายเนี่ย
ตายไป ตายเป็นอย่าง
โหก็มันตายจะเป็นอะไรอย่างก็
ตายหนาว
ตายหนาวอายุตอนไหนแล้วเนี่ย
80 ปลายแล้วกะ
โอ้
โอ้
ตายกันเนี้ยอยู่ไปก็บ่มีประโยชน์
โอ้ไอ้นี่โอ้อย่างใดนะโห
อย่างใด
อะไร
นั่น
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้อันยังในร้านกิ้งให้อยู่ยัง
โอ้ยขอพูดเลยครับบอกคือเขาว่าใครหัวเซเปิลเนี่ย ไปไหนไปใครหัวจะเปิ้ลเขาใครหัวจะเปิ้ลไล่บุ๊บเขาเนี่ยโอ้ย
ก็กินไข่หัวบาดใจตี้ลูกไอ้ล้านอันนี้เปิ้นโศกเศร้าเปิ้นให้หุยคิงเปิ้นใช่หัวกับเปิ้นเปิ้นบูบะก้า
แล้วใหญ่ๆเหรอ
ไปได้ยายนี่เปิ้นให้เปิ้นหุยเปิ้นโศกเศร้าคิดว่าข้าหัวใส่เปิ้นอีบะถูกแล้วไปเมื่อหัวคิดแตกแล้วนะ
เลือดออกหมดแล้วโอ้ย
สำราญไปเจองานหนัก หวังฮือเปิ้นฮักยากนักจักหวัง อารมณ์เป็นสุขเจอตุกอย่างจัง พุทโธธัมมังอนิจจังอนิจจานี่ละนาสังคมเมืองคน
แม่บูก็จะมัดมือฮือกู้บ่าวสาวเนอเจ้าบ่าวชื่อคุณอินสม
ครับ
เจ้าสาวชื่อน้องขันแก้วขอให้เป็นสิริมงคลตั้งนี่ไปหน้าหิมากะขึ้นเนอเป็นกู้เกี้ยวกู้ขวัญเนอลูกเนอ
ผมขอบคุณนะครับ
จะนักเจ้า
ขอบคุณแม่บูนะครับ โอ้ไผ่เนี่ย
อันนี้ไปยังนี่เนี่ย
ค่อยหัวว่าให้
เปิ้นแต่งงานบ่ยา
แต่งงานโอ้อันนี้ปีนี้เป็นเจ้าสาวเหรอ จัดงาม จะเอาหัวถึงเตื้อพอใต้พอเหลือไอ้นี่ก็ยังผีเผายังเอาเปิ้ลว่ะ
โอ้มันยังได้เริ่มเดี๋ยวนี่ฮะมันสิริมงคลให้ได้ให้คอละกุ้ยจดอันนี้จะเขา
อะไร
ไปที่ไปไกลไป
เอาแหมแล้วไอ้ลานคิงมาเกิดเหตุนี่แถมเมาะคิงมาให้อย่างนี้อันนี้งานมงคลเปิ้นไม่ยาก
ก็บูสอนลูก ใครหัวก็โดนบุ๊บให้ก็โดนบุ๊บแล้วให้จะเนี่ยอย่างใหญ่นี่
หาว่าอีดีกว่าไอ้ลานคิงไปตายเหรอไปอุ้ย
โอ้